แค่ตรงนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยออกไปไงหมด มีแต่ลูกเต็มพื้นหมดเลยเนี่ย มันมีแต่ลูกทั้งนั้นเลยเนี่ยสวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสวนมะนาวลุงกับป้าสองพี่น้องจ้า วันนี้ป้าจะมาตัด ลูกมะนาวออก มันเยอะจัดป้าไว้ไม่ได้ ป้าไว้เอาไว้ตอนไงลูกมันเต็มไปหมดเลยเนี่ยป้าตัดทิ้งหมดเลย เนี่ย เอาลูกออก ถ้าเกิดเอาลูกไว้ป้าก็ไม่มียอดตอนเนาะ ป้าก็ต้องตัดลูกเอาออกเนี่ยมีแต่ลูกตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนจะเอาลูกจะตอนกิ่งก็ต้องเห็นลูกเป็นศัตรูอะ มีลูกก็ต้องเอาตัดลูกทิ้งเห็นลูกเป็นศัตรูเนี่ย เอาออกไปให้หมด มีแต่ลูก ป้าตัดลูกทิ้งหมด ลูกค้าเอาไปปลูก เห็นป้าตัดลูกก็คงจะเสียดายเนาะ แต่ป้าเอาไว้ไม่ได้อะป้าจะเอากิ่งไปตอน ป้าก็จะเอาลูกออก มันออกลูกเยอะจัด เต็มไปหมด มีแต่ลูก เอาไว้มั่งเล็กๆน้อยๆเนี่ย ดูเนี่ยกิ่งเนี่ยมีแต่ลูก ถ้าลูกค้าไปปลูกก็ถ้าเห็นมันลูกเยอะต้นมันยังเล็กอยู่ก็เอาออกไปมั่งป้าก็ตัดทิ้งเนี่ย ลูกมันเยอะจัด มีแต่ลูก เอาไว้ไม่ได้ เอาไว้กิ่งมันก็ไม่โต แล้วมันก็ไม่มีกิ่งให้ป้าตอน ป้าก็ต้องเอาลูกออก มันออกมันจะลูก เต็มไปหมด ต้องเห็นลูกเป็นศัตรู ไปตัดลูกทิ้ง มีแต่ลูก ไป เอาไว้ไม่ได้จริงๆ เอาไว้ยอดแล้วมันจะเลี้ยงลูกหมดอ่ะมัน ไปเลี้ยงลูกอ่ะมันทำให้ไม่ออกยอดให้ตอนไม่ได้เลยอ่ะ เอาไปต้นมันก็ เลี้ยงลูกหมด ดกมากเลยตอนนี้เริ่มดกอีกแล้ว โอ้ตัดมองไม่เห็น ลูกทั้งนั้น ถ้าปลูกเอาลูกก็ต้องคัดลูกนะเอาลูกที่สวยๆไว้ที่มันสมบูรณ์นะไว้ลูกที่ไม่สมบูรณ์เราก็ตัดทิ้งไปบ้างมันดกเกินไปอ่ะทำให้ลูกไม่ใหญ่ไงลูกมันก็จะ เล็กๆอ่ะลูกมันจะ ดกจริงแต่มันไม่ใหญ่ไง ลูกไม่สวย ถ้าเกิด เอาไปปลูกอะเอาลูกก็คือต้องเอาลูกแต่เราก็ให้มันพอดีพอดีเนาะ ให้มันอยู่แบบ กิ่งละ5 ลูก6 ลูก10 ลูกก็พอนี่ก็หูออกเป็นกลุ่มเป็นกำไปหมดเลย เนี่ยมีแต่ลูกเนี่ย ลูกทั้งนั้น แอบแอบอยู่หมด เต็มไปหมด ทำไงมีแต่ลูกทั้งนั้น มะนาวพันธุ์นี้มันจ้องจะออกแต่ลูก ออกลูกดกจริงๆ เนี่ยดูสิเนี่ย แค่ตรงนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย จะไม่รู้เป็น4 50 10 ลูก5 ลูก 10 ลูก100 ลูกไปแล้วเนี่ยตรงนี้แค่ตรงนี้เนี่ยตัดไว้อยู่เนี่ยตัดทิ้งตาย เต็มปีบ ต้องเลือกเอาทางหนึ่งถ้าป้าจะตอนป้าก็ต้องเอาลูกออกถ้าป้าจะเอาลูกป้าก็ต้องไม่ถ้าป้าไม่ตอนป้าก็เอาลูกไว้ ไม่ต้องป้าตอนป้าก็ต้องตอนกิ่งขายเนาะก็ต้องเอาลูกทิ้ง เต็มปีบ มีแต่ลูกเนี่ยไม่ไหว ถ้าลูกค้าต้องการที่มีลูกก็จะเลือกกิ่งที่มีลูกให้ไปมันก็ติดไปบ้างไม่ให้ไปติดไปเยอะหรอกคุณมาก็จะเอาออกติดไปบ้างลูก2-3 ลูก เยอะอย่างนี้ก็ไม่ไหวไปพอไปชำแล้วมันต้นมันจะไม่เลี้ยงไงมันจะทำให้ต้นไม่โตมันจะแคะแกนมันก็ไม่ยอมออกยอดใช่ไหมก็ต้องไปเอาลูกออก ติดไปก็ให้ลูกค้าได้ตัดลูกทิ้งไป ให้ต้นมันใหญ่ก่อนแล้วค่อยเอาไว้ มันไม่แตกยอด ถ้าเกิดช่วงไหนที่มีลูกอะมันไม่มียอด มีแต่ลูกทั้งนั้นเต็มไปหมด ออกต้นหนึ่งอะไล่100 ลูกอะถ้าตัดลูกทิ้งทีไม่รู้กี่พันลูกอะ ตัดทิ้งแต่ มีแต่ลูก เนี่ย ดำไปหมด ลูกดำไปหมดหรือมีแต่ลูก ตอนออกดอกก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะอันนี้พอเป็นลูกเต็มต้นปิดเลย มานั่งตัดทิ้งอีก นี่ดูนี่ปลาตัดออกมานี่ดูลูกนี่เต็มพื้นหมดเลยเนี่ย มีแต่ลูกทั้งนั้นเลยเต็มไปหมดเลย ลูกเต็มพื้น ตัดทิ้งหมด เนี่ยมันออกดอกกันที่นั่นเลยเนี่ยพอออกดอกมามันก็เป็นลูกหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวขาวไปหมดเลยเนี่ย มีแต่ดอกทั้งนั้นเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ย เดี๋ยวมันก็ออกมาเป็นลูกเต็มอีก เนี่ย พอมาไม่มีเวลาเนี่ยมาตัดพอไปลูกเนี่ยดูสิ พอติดมาเป็นลูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ได้ตัดมาเนี่ยเห็นไหมมีแต่ลูกทั้งนั้นเลยเนี่ย กิ่งจะรับไม่ไหวแล้วเนี่ย มีแต่ลูก เต็มปิด ออกดอกเนี่ยดูกิ่งเนี่ยดูนี่นี่ เฉพาะกิ่งเนี่ยมันจะออกแล้วมันแล้วกิ่งแค่เนี้ยรับไหวเนี่ยมีแต่ลูกมีแต่ดอกเนี่ยเนี่ยดูนะเนี่ยเต็มข้าวพรึบไปหมด เป็นดอกไม้เป็นดอกมะลิเลยกิ่งดอก ออกกัน ไม่ไหวเลย ดอกเยอะจัดออกเป็นลูกกันหมดเลย นะมันมีแต่ลูกทั้งนั้นเลยเนี่ยเอาไว้ได้เนี่ยไว้ไม่ได้เลยเนี่ยจะตัดทิ้งให้หมดเลย เดี๋ยวจะตัดทิ้งเลยแบบนี้ ลูกมันเยอะเกิน เอาไว้พอน้อยๆให้มันพาวๆแค่นั้นนะพอนะลูก เกินไป ออกแล้วเยอะแยะ มีแต่ลูก ถ้ามีใครสนใจกิ่งมะนาวของป้าก็ให้ทักเข้ามาได้เลยเริ่มมีเพจปลอมถ้าจะสั่งของป้าก็ให้ทักเข้าในเพจป้าโดยตรงมาเลย วันนี้ป้าขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ